หนึ่งพนม เจ้าของซิงเกิลน้ำตาหมา ตอนนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วชื่อว่า แพ้เขากระแสดีมากๆค่ะ แถมยังเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกกับโปรดิวเซอร์มือทองอย่าง อาจารย์เหน่งจิรวัตรปานพุ่มอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนึ่งพนม V6 จาก วีหก มิวสิค ครับผม วันนี้ได้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากครับ เพลงแพ้เขานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาของเพลงนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักสามเศร้าครับ ระหว่างเพื่อนรัก
อืม
และก็คนรักของเราครับ
เพลงนี้ได้ใครมาทำเพลงให้อะคะ
อ๋อได้อาจารย์จีรวัตรปานพุ่มมาเป็นโปรดิวเซอร์ครับผมนี่คือผลงานเป็นผลงานแรกที่ทำกับอาจารย์เหน่งจีรวัตรปานพุ่มนะครับ
อ่าฮะ อืม
ก็อาจารย์ก็จะดูแลทุกอย่างเลยแนะนำการร้องการใช้เสียงยังไงยังไงแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์ยังไง
ค่ะ
อาจารย์เหน่งก็ดูแลอย่างดีเลยครับท่อนฮุกครับ
ค่ะ
เขาต้องการให้อารมณ์เพลงให้เจ็บคือเจ็บจริงๆ เจ็บแบบร้องไห้แบบให้หนึ่งแบบ รู้สึกว่าหนึ่งเป็นตัวหนึ่งเองเนี่ยครับก็หลายรอบเหมือนกันครับ อาจารย์ก็เคี่ยวเข็นเต็มที่ครับเพลงนี้ คิดถึงตอนที่ตัวเองอกหักครับ <laughs> ตั้งแต่เมื่อก่อนเอาอารมณ์นั้นมาร่วมด้วยครับแล้วก็
อ่า อ่า
คิดเห็นความเป็นจริงของเราด้วยคำว่าแพ้ คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลาย เจ็บหลายสิตายย้อนน้องเลือกเขา
อ่าเห็นบอก
ครับผม
MV เพลงนี้ได้น้องบอสมาเล่นด้วย
ใช่ครับพระเอก MV ของเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับน้องบอสธีรพงศ์ครับผมน้องบอสเล่นดีมากจริงๆครับเล่นดี inner ออกมาร้องไห้จริงนะครับไม่มีน้ำตาเทียมนะครับนี่คือน้องเขาเล่นดีมากแล้วก็นักแสดงทุกคนน้องนางเอกแล้วก็
อ่า อืม
ตัวร้ายของเรานะครับ ก็รูปหล่อแล้วเล่นดีทุกคนเล่นดีมาก แล้วก็ inner อยากให้ดูจริงๆครับครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงแพ้เขาพร้อม MV โดนๆนะครับ ฝากเข้าไปชมได้ทางช่อง YouTube วีหก มิวสิค Official แล้วก็ Facebook วีหก มิวสิค ครับผมฝากไปด้วยนะครับ
คำว่าแพ้ คำเดียวแล่นต่ำใจอ้ายจนแตกสลายเจ็บหลาย สิตายย้อนน้องเลือกเขา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
สิไปต่อจัง ใด ลมหายใจของอ้ายคื
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่
อเจ้าเบิดหลายที่น้องหักแต่เขา
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เบิดใจน้องก็มีแต่เขาอ้ายแค่เขา
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย